เออ
โอเค มองไม่เห็นเลย
เหยียบบ่ขึ้นมันสิเห็นหยังเหยียบมาลง
นี่องค์ดัง
เออ
ได้นี่หว่า
อย่าจับแนวนี้มือจับแนวนี้
หงายมือขึ้น
เออ เอาเข้ามา ฟัดเข้ามา
อ๋อ
บ่แล้วย้อนดอก
เหยียบข้างแล้วก็เหยียบข้างซ้าย
เหยียบข้างซ้าย ข้างซ้าย
เหยียบแห้งๆมาสิเรา
นี่
เออ อย่าจับแนวนี้ว่าซั่น
เออจับข้างนี้ก็ได้ มาต่อไปเหยียบข้างนี้
ฟาดเข้ามา
ดึงแห้ง
เอาเพิ่มหรูบานนี่ละ เหยียบให้มันอ้าขึ้นนะตี้
ให้มันมีรูก่อน
โอ้ยเหยียบข้างนี้ดี
เออเหยียบข้างขวา
ซุกแห้ง
พัดเข้ามา เหยียบข้างซ้าย
เหยียบแล้ว
พัด
พอยัง ได้ยัง